ส่วนของจังหวัดพัทลุงนะครับก็ได้มีการพิธีแห่ถ้วยพระราชทานการแข่งขันประชันมโนราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อำเภอเขาชัยสนรวมกับคณะมโนราสมพรจิตรักษาศิลป์ก็ได้จัดพิธีแห่ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการแข่งขันประชันมโนราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ นายสมบูรณ์เต็มชื่อในอำเภอเขาเขาชัยสนนะครับพร้อมด้วยคณะมโนราสมพรจิตศิลป์อาสมพรจิตรักษาศิลป์นะครับรวมกันจัดขบวนแห่ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเฉลิมฉลองถ้วยถ้วยรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานในการแข่งขันประชันมโนราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
โดยขบวนแห่นะคะเริ่มต้นจากที่ว่าการอำเภอเขาชัยสนค่ะเคลื่อนผ่านเส้นทางโรงเรียนอนุบาลเขาชัยสนไปยังบ้านห้วยแดงหมู่ที่สองตำบลห่านโพอำเภอเขาชัยสนโดยมีข้าราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมกันตั้งแถวต้อนรับกันอย่างสมพระเกียรติเลยนะคะสำหรับการแข่งขันประชันมโนราปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดขึ้นและวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาที่ศาลากลางจังหวัดพัทลุงค่ะเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดศิลปะการแสดงมโนราซึ่งเป็นศิลปะพื้นบ้านของภาคใต้ที่ได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมโดยองค์การยูเนสโกอีกทางยังเป็นการส่งเสริมการแสดงทางวัฒนธรรมประเพณีให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติที่สนใจการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของไทยอีกด้วยค่ะ
อืม
นี่นะคะก็เป็นการประกาศรางวัลชัยชนะนะคะในการที่จะได้รับถ้วยพระราชทานนะคะในของคณะมโนราสมจิตรักษาศิลป์สมพรจิตรักษาศิลป์นั่นเองก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับ ครับ